ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 10 กันยายน 2567 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 10 เป็นวันพระวันธรรมัสวนะ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิต บทว่า คาเมวายะทิวารัญเย นินเนวา ยะทิวาทะเล ยะถะอรหันโตวิหรันติ ตัง ภูมิรามะเนยกัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า พระอรหันต์ทั้งหลาย อยู่ในที่ใด จะเป็นบ้านก็ตาม ป่าก็ตาม ที่ลุ่มหรือที่ดอนก็ตาม ที่นั่น ย่อมเป็นสถานอันน่ารื่นรมย์ เจริญสุขเจริญพรญาติโยม สาธุชนคนฟังคลื่นวิทยุ 101.75 ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ เป็นวันที่ 10 ของเดือนแล้ว นะ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็มี ฝนฟ้า นะเบาบางนักบางสลับกันไป เพราะเป็นช่วง ฤดูกาลฝน พุทธภาษิตเบื้องต้นนั้นพูดถึงว่าที่อันสบาย นะ แต่ว่าที่สบายนั้น จะสบายมากสบายน้อยก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ ตัวบุคคลสำคัญมากกว่า สถานที่นั้นเป็นรอง เมื่อวันก่อนนี้ได้คุยกับท่านผู้รู้และผู้มี ฐานะท่านหนึ่ง ของ บ้านเรา ก็มาบ้านเราไม่ถึง <coughs> แถวควนขนุน ญาติโยมท่านผู้ฟัง หลายท่านนี่อยู่ไกลๆก็มี บางท่านนี่อยู่เขตริมไม่ใช่ริมก็เรียกว่า ขอบเขตของอำเภอควนขนุน ฟังอยู่หลายที่ <laughs> แต่คลื่นวิทยุส่งไปถึง ทีนี้คุยกับท่านผู้รู้ผู้ มี อันจะกินโดนนึงเลย <laughs> คุยกันเรื่องว่าอาชีพไร ที่คน ทำแล้วรวยเร็ว ท่านผู้ฟังท่านนั้นอยากรวยมั้ง <laughs> เชื่อว่าทุกคนอยากรวยอยากมีอันจะกิน พระพุทธเจ้าก็มีคาถาเหมือนกัน เคยให้ไปแล้วไม่ทราบท่านผู้ฟังจำได้ไหม คาถาเรียกว่าหัวใจเศรษฐี หัวใจเศรษฐีคืออุอากะสะ จำง่ายๆนะเสคำนี้ อุอากะสะ อุคือ อุทานสัมปทา เรียกว่า ขยันหมั่นเพียร ขยันยกขึ้นหัวเช้าทำมาหากิน อาคืออารักขสัมปทา เมื่อหาทรัพย์สมบัติมาได้แล้วก็ รักษาไว้ดี รักษาดีวิธีการรักษาก็มีหลายรูปแบบ สมัยแต่แรกตอนที่ไม่มีธนาคารหรือมีธนาคารน้อย ก็เอาไป คว้างดินไปมั้ง หรือว่า เอาไปคว้างไว้คนที่ กับคนที่ไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจเชื่อถือได้ พอมีธนาคารหรือว่า สถาบันทางการเงิน ที่รับฝาก ไม่ว่ารูปแบบไหนก็เอาไปฝากไว้ที่ สถาบันที่เชื่อถือได้ <coughs> แต่ยุคนี้ยุคปัจจุบันนี้ หลายคนไม่ค่อยมั่นใจกับ ธนาคารหรือว่าสถาบันทางการเงินสักเท่าใด เพราะว่า มีข่าวทุกวันเลย ว่าคนโน้นคนนี้โดนช่อโดนโกงโดน หลอก โดนโกง โดน แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือผู้หลอกลวง ทำปนูทำปนี <laughs> จนบางคนมีความทุกข์มีความกลุ้มมีความเกลียดกัน เกลียดกับสิ่งที่มี <laughs> ไปเรื่องหนึ่งแล้ว แต่คนโดยมาเกลียดกับไม่มี <laughs> ไม่มีกินไม่มีใช้นี่น่าเกลียดว่า <laughs> แต่คนที่เกลียดเพราะมีแล้วไม่รู้ทำหรือบริหารไม่โตกับมากเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะพูดถึง เรื่องของการ จัดการปัญหาในชีวิต บางคนบางท่านจัดการปัญหาไม่ได้ก็จัดการกับชีวิต เพราะวันนี้นี่เป็นวันที่ เขาให้ความสำคัญกับเรื่องของชีวิต คือ การปลิดชีพหรือการฆ่าตัวตาย เอากลับมาเล่นถึงเรื่องการร่ำรวยก่อนต่อแล้ว ว่าถึงความอยากรู้ ว่าคาถาของความร่ำรวยคือหนึ่งขยันสองรักษาดี สามก็ ใช้ <coughs> ชีวิตโดยการ คบคนดี กัลยาณมิตรตา มีกัลยาณมิตรที่ดี คบเพื่อนดีคบคนดี และทรัพย์สมบัตินั้นของเราที่มีอยู่แล้วก็ปลอดภัย หรือว่าอาจจะเพิ่มมากขึ้น ไปอีก เคยสนทนาหรือว่าผู้ ที่มีประสบการณ์ประสบความสำเร็จในชีวิต จนมีฐานะมั่นคงร่ำรวยนี่ เหมือนที่เขาเล่าให้ฟังเอง ก็บอกตอนแรกไม่มีไร แต่ไปรู้จักกับเพื่อนดี เพื่อน มีธุรกิจประสบความสำเร็จ แล้วก็แนะนำแนวทางให้ วิธีการอาชีพ หรือมีอยู่คนหนึ่ง วันก่อนอาตมาไปฉันข้าวที่บ้านโยมพ่อโยมแม่ที่ป้าปะโยม แล้วก็บอกว่า มีคนคนหนึ่งก็มีฐานะมากนะ มีทรัพย์สินมูลค่าคือเกิน10 ล้านนะท่านฟัง แต่ไม่ต้องลงรายละเอียดนะว่าประกอบอาชีพอะไรนะแต่เป็นอาชีพสุจริต นะแต่มีทรัพย์สมบัติมาก ก็บอกว่ามีญาติ ที่เป็นญาติใน นี่แหละลูกพี่ลูกน้องกันนามสกุลเดียวกัน ตอนแรกก็ ไปเป็นลูกน้อง หรือว่าทำงาน ติดตามติดซ้อยไว้ตาม จนคนคนนี้สังเกตได้ว่าโอ้ นี่ทำอาชีพนี้ว่ามันรวยเร็วนี่ แล้วก็มั่นคงแล้วก็ต่อยอดไปได้มากเลย สุดท้ายก็เลย จากออกมา แต่เมื่อนักร้องก็เรียกว่าดังและแยกวง <laughs> คนคนนี้ก็แยกไปทำธุรกิจ จากการศึกษาเรียนรู้ ของ ญาติรุ่นพี่ ภายหลังก็เลยบาดหมางกัน เพราะว่า มันก็เรียกว่าดังและแยกวงที่จริงคนนู้นแกก็ไม่ได้เดือดร้อนหรอกคนเป็นพี่ เพราะถึงมันเปลือก ธุรกิจอาชีพเติบโต ร่ำรวย อย่างต่อเนื่อง แต่มีความรู้สึกเสียใจว่า ใจต้องทิ้งกันนะ แล้วก็ไปทำธุรกิจแบบเดียวกัน โยมาภายหลังนี่คนน้องนี่ที่ออกไปทำธุรกิจ ก็ถือว่าแกประสบความสำเร็จเหมือนกัน <coughs> มีเงินหลัก10 ล้านเหมือนกันนะ มีบ้านมีรถมี ธุรกิจในต่างจังหวัด <coughs> เพิ่มขึ้นมากมาย พอตอนหลังใน คนคนนี้ก็ไป เล่นการเมืองท้องถิ่น นะ แต่ว่า ไม่ประสบความสำเร็จในทางการเมือง แต่ช่วงที่ระหว่างอาเซียงเลือกตั้งนั่นก็ ธรรมดาท่านผู้ฟังนะ ว่าคนอาเซียงไปอ้าว่าคะแนนว่าคะแนนก็ไปอ้า คนตามบ้านต่างๆไปขอประตูบ้าน นะ โดยมากะ ถ้าแรงตรงๆสมัยนี้ก็เจอกันนะ <laughs> คะแนนแต่ไรว่ากี่บาทก็ไม่ทราบ แต่ว่า ซื่อสัตย์สุจริต ไม่สื่อเสียงไม่สื่อสิทธิ์ไม่กล้าเสียงนี่แทบจะหายากแล้วนี่อยู่ นะ นี่แลกกันตรงๆ แต่คนที่ซื่อสัตย์สุจริตก็มีเหมือนกัน คนที่ไม่รับเงิน คือจอบคนไหนจอบเบอร์ไหนเลือกคนนั้นกาเบอร์นั้นก็มี นะ ทีนี้คนที่กล่าวนี่ก็แกก็ไป ให้หัวคะแนนลงพื้นที่หาเสียง จนหัวคะแนนก็ไปพบญาติพี่น้อง ซึ่งก็คือ อดีต ลูกพี่ที่เป็นนักธุรกิจนั่นเอง คุยไปคุยมาเขาเลย คิด ว่า ทางที่ดีนี่เรา เป็นนักการเมืองท้องถิ่นไม่ควรจะมีศัตรูโดยเฉพาะญาติพี่น้อง เพราะฉะนั้นเรื่องที่เราเคยผิดเคยพลาดควรจะไปขอโทษขอโพยกัน นะแกก็เลยไป ขอโทษขอโพยขอขมา แล้วก็กลับมาคืนดีต่อกัน นะนี่ท่านผู้ฟัง ผู้ที่ ประกอบธุรกิจจนประสบความสำเร็จ ต้องคบคนดีนะ แล้วก็ไม่หักหลังหรือว่า ไม่ ทำให้คนที่ดีกับเราก็ต้องเสียใจผิดหวังนะเพราะว่า ความสัมพันธ์ที่ดีงามนี่ มันจะยืดยาวได้ด้วยความจริงใจต่อกัน ก็เรียกว่าเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสได้กล่าวสอนเอาไว้ว่า คนเรานี่เปรียบเสมือนต้นไม้ เรือไม้ที่เรานำมาใช้ ไม้บางประเภทนี้ก็เรียกว่า ต้น คดแต่ปลายตรง ก็ใช้ได้ เหมือนบางคนที่ ชีวิตในตอนต้นล้มเหลวล้มลุกคลุกคลานหรือว่า ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆสัมมาเลเทเมา ชีวิต ไม่ดี แต่ตอนหลังกลับตัวกลับใจได้ฟังธรรมะหรือกับบัณฑิตผู้รู้ เขาแนะนำในทางที่ดี คนคนนั้นก็เลย เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนดีได้และก็ประสบความสำเร็จในชีวิต เรียกว่า โคนคดปลายสูง หรือว่าต้นคดปลายสูง แต่คนบางประเภทเปรียบเสมือนต้นไม้ที่ว่าปลายตรง ก็ไม่ โคนตรง <coughs> แต่ปลายคด ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วมันกระจายได้นะถ้าเป็นไม้ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ไปบดไปทำ ไม้อัดอะไรได้แต่นี่ก็เปรียบเทียบว่า ถ้าเอาไปทำให้มันเจือๆสวยๆมันไม่ได้ นะเพราะว่า มันปลายมันกดด้วยตรงกลางมันกด นี่บอกว่าตอนแรกดีพอตอนหลังไปเสีย อะไรทำนองนี้ นั่นก็ การกอบคนจึงสำคัญ สุดท้าย หัวใจเศรษฐีก็คือ สมชีวิตาสะหรือสมชีวิตา ใช้ชีวิตให้ พอเพียง สมควร เคย ชมในโลกโซเชียลนะ เศรษฐีหรือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เงินมีมากแล้วแต่ว่า คือพูดง่ายๆว่าจะเอาเงินนั้นไปซื้ออะไรปลนเปลือความสุขเต่าใดก็ได้ จะมีบ้านสักกี่หลังก็ได้หมายถึงว่าสัก10หลัง20หลังก็ทำได้บ้านหรูๆสวยๆจะติดภูเขาติดทะเล แต่ว่าไม่ติดธนาคารนะ บ้านวิวทิวทัศน์สวยๆไม่ว่าจะเป็น ทะเลทางฝั่งอันดามัน <laughs> ฝั่งอ่าวไทย หรือภูเขาสวยๆบรรยากาศดีๆอากาศดีๆซื้อได้หมด แต่เขาก็ เลือกที่จะไม่ซื้อไม่ใช่ หรือว่า ยานพาหนะในการเดินทาง รถต่างๆนี่ บางคนก็พอใช้รถที่ว่าสภาพมันพอใช้ได้ ไม่ติดว่า รูปแบบอวดรวย แต่มีมากถ้าเจ้าสัก10คัน20คันก็ซื้อได้ แต่เขาเลือกใช้อยู่ 2-3 คัน เนี่ย คันหนึ่งก็ ใช้สำหรับทำงานสมบุกสมบันคันหนึ่งก็ใช้สำหรับเดินทางติดต่อธุรกิจ หรือคันหนึ่งสำหรับ นานๆใช้สักที รถคลาสสิกรถหรูรถโบราณ ตอนนั้นก็พอใจแล้ว นะเนี่ย แล้วก็มีคนคนหนึ่ง ท่าน สอนลูกไว้ดีมาก เพราะว่าตนเองเป็นพ่อที่มีฐานะนั่นเอง ที่ลูกก็ทำธุรกิจประสบความสำเร็จมีฐานะเหมือนกัน วันหนึ่งลูกก็ ไปตามประสาวัยรุ่นนะท่านผู้ฟัง ก็ไปซื้อรถหรูเลยรถหรูปัจจุบันราคา หลายสิบล้านอย่างเช่นพวกอะไร Lamborghini หรือรถอะไรล่ะรถไอ อันปาดใช่ไหม <laughs> อันปาดนี่ก็หลายล้านเหมือนกัน หรือว่า <coughs> รถเฟอร์รารี่อะไรแบบนี้ พ่อก็มาเตือนลูกโอ้ พ่อไม่ได้เสียดายเงินนะพ่อรู้ว่าลูกหาเงินได้มาก แล้วก็เงินของพ่อก็มีมาก แต่ว่าพ่อเสียใจที่ว่าลูกเลือกใช้ชีวิต ผิดจาก ความ ประสงค์ของพ่อ คือพ่ออยากให้ลูกใช้ชีวิตสบายแหละแต่ว่า บางอย่างที่มัน ฟุ่มเฟือยนี่พ่อไม่เห็นด้วย แม้ว่าเราจะมีเงิน ปล้านหรือว่าชุมเฟือยแต่ใดก็ตามฟุ่มเฟือยแต่ใดก็ตาม ลูกก็เลย เชื่อพ่อทีนี้ ภายหลังก็ นำรถหรูไปจำหน่ายแล้วก็ใช้รถธรรมดา คำว่าธรรมดาของคนมีตังคือรถเบนซ์รถ BMW รถอะไรก็คือว่า <laughs> อันเขาธรรมดาสำหรับเขา แต่เราต่างๆไล่นี่ หนัง รถเก่าๆ ก็เราก็ ถือว่าเก้นได้แล้วแต่นู่นคนรวยก็ว่า รถเบนซ์นั้นธรรมดาแต่ถ้ารถหรูที่สั่งก้าวนำก้าวจากต่างประเทศนั้นคืนพอดี นี่จะเห็นได้ว่าการเลือกใช้ชีวิตหรือวิธีการ วินัยในการดำเนินชีวิตนี้สำคัญมาก นะเอาท่านผู้ฟังอีกอย่างหนึ่งที่คุยค้างเอาไว้ว่า คุยกับ ผู้รู้คนนี้ ที่วันก่อนท่านมาวัดนะ ว่า ธุรกิจอะไรที่ทำให้คนรวยเร็ว คือธุรกิจที่ทำให้คนรวยเร็วนี่โดยมากท่านผู้ฟังสังเกตเลย ธุรกิจที่เกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์ <laughs> คือที่ดิน นะ คนถ้ามีทุนซื้อที่ดินนี่โดยเฉพาะ ที่สวยๆแปลงดีๆนะ อันนี้ลงทุนซื้อที่ดินแล้วก็ขายต่อ พอเลยว่ามีคนสนใจ มีผู้นักลงทุนที่ว่าต้องการ มุมดีๆทำเลดีมาลงทุนแล้วก็ขายต่อ บางคนนี่ลงทุนซื้อไว้หลายปีเหมือนกันนะ3 ปีถึง5 ปี แต่พอขายแล้วคำนวณกำไร ได้ประมาณ10 ล้าน แล้วก็ไปต่อยอด ต่อไปเรื่อยทำต่อยอดไปเรื่อยต่อยอดไปเรื่อย ทีนี้ให้เงินมันหมุนแล้วก็มันเลี้ยงตัวมันเองได้ เนี่ยมีแต่รวยมีแต่รวยทุกคน <laughs> แต่ว่า คนทั่วไปอาจจะไม่มีต้นทุนชีวิตอย่างเช่นว่า พ่อแม่หรือว่าผู้ที่ ทำธุรกิจด้านนี้มาก่อนนี่ไม่มีเงินมากเพียงพอ แต่คนที่ว่าเริ่มต้นจากศูนย์แล้วประสบความสำเร็จในประเภทนี้ก็มีเหมือนกัน คนประเภทที่ว่านี่ก็คือใจกล้ากล้าเสี่ยง กล้าได้กล้าเสีย ทีนี้อีกเรื่องนึงที่น่าคิด ท่านผู้ฟังท่านนี้ท่านบอกท่านโกสุตนาท่านนี้ท่านบอกว่า บางที่ตัว วิธีการต่างๆมันคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยได้แต่ ดวงนี่สำคัญกันนะ เกณฑ์หรือดวงหรือโชคชะตาสำคัญอันนี้ก็เห็นด้วยกัน เพราะบุญเก่าหรือว่าบาปที่เคยทำมามีผลเหมือนกัน ที่ทำให้ชีวิตของแต่ละคน ประสบความสำเร็จแตกต่างกันออกไปนะทุกคน นะอ้าวทีนี้ เรื่อง เงินเงินทองทองความร่ำรวยพอละ ธุรกิจพอที่บอกว่าวันนี้นี่ องค์การอนามัยโลกนี่ก็ว่าเป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตาย เนี่ยปัจจุบันนี้คนมีความเครียดกันมาก คนฆ่าตัวตายนี่ ตุกๆไม่ถึง1 นาทีนะทั่วโลกท่านว่าทั่วโลกตอนนี้ ไม่ถึง1 นาทีฆ่าตัวตายคนหนึ่งไม่ถึง1 นาทีฆ่าตัวตายคนหนึ่ง ส่วนประเทศไทยนี่ จะมีผู้ฆ่าตัวตายเฉลี่ยแล้วนี่ ปีหนึ่งก็ 4,000 5,000 คนเหมือนกัน เกิดจากอะไรเกิดจากความเครียดจิตเวช หรือว่าโรคซึมเศร้า หรือว่าโรคทางกายที่รักษาไม่ได้ แล้วก็ เบื่อที่จะอยู่ต่อไปไม่อยากเป็นภาระของ คนใกล้ชิดของคนในครอบครัว ก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตาย เนี่ย ในทางพระพุทธศาสนา มุ่งตรงไปที่ว่า คนฆ่าตัวตายเพราะเกิดจากความทุกข์หรือความเครียด นะ ทีนี้คนในครอบครัวนี่ สำคัญ ถ้าเราสังเกตว่า สมาชิกของเราคนไหน กำลังมีความกลุ้มมีความเครียดหรือว่ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปมากจาก พฤติกรรมนิสัยเดิมๆเราก็สามารถให้กำลังใจก็ได้ โดยการยิ้มโดยการ จับมือโอบกอด หรือว่า พูดให้กำลังใจ เนี่ย ไม่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าเครียดเรื่องไรแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันนี่จะมองออกเล่ออก แล้วก็พยายาม ให้กำลังใจ เนี่ยจะป้องกัน ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในภายหน้าได้ เรื่องของ ความเครียด ทีนี้เมื่อคนจะฆ่าตัวตายนี่ก็จะหาวิธีการ นะ คนบอกคิดฆ่าตัวตายไม่ใช่ว่า จะเอาปืนมายิงโป้งเลยหรือว่าจะกินยาหรือว่าจะโดดตึกทันทีเลย แต่คน ที่คิดสั้นส่วนมากนี่ก็จะ คิดวิธีการเหมือนกันเนี่ย นี่จาก ผู้รู้ท่านบอกนะ อย่างเช่นว่าบางคนคิดว่า ถ้าตายโดยวิธีนี้แล้วนี่ เพราะว่าเป็นศพแล้ว ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อน ก็จะรู้สึกปันหรือ นะท่านว่า หรือว่า เรานี่ ใช้วิธีการไหนที่ว่า มันหายที่สุดแต่บางคนก็คิดซับซ้อนเหมือนกัน นะ เพราะว่าเครียดนะคิดซับซ้อนมากทำวิธีการไหนเพื่ออย่า ให้คน มาเสียใจ นะ เนี่ยวิธีการต่างๆก็คิดเหมือนกันนะ ทีนี้อารมณ์เท่ากัน บางคนถ้าคิดไปคิดมาไม่กล้าก็ยังเชื่อไหมท่านผู้ บางคนคิดไปคิดมาไม่กล้าก็ยังมีตัวอย่างอยู่มากเหมือนกัน อาจจะติดตลกสักนิด บางคนคิดว่า ถ้าผูกคอตายนี่ คนตายนะอึดอัดจังเชือกมันรัดคอหายใจไม่ออก เปลี่ยนว่า ทีนี้ถ้ายิงตัวตาย ก็มันต้องไปหาปืน แล้วก็ ตอนยิงนี่เสียงดัง คนข้างบ้านได้ยินแล้ว แล้วพอตายแล้วเลือดน่าจะผ่านศพไม่สวย อ่ะอย่ายิงวะ ทีนี้ถ้ากินยาตาย กินยาตายน้ำลายน่าจะคูมปาก นะ ศพไม่สวย แล้วถ้าเกิดว่ากินเข้าไปแล้ว มันไม่ตาย มีใครมาพบก็นำส่งโรงพยาบาล ไอ้ยะทรมานแล้ว แล้วก็ เป็นตีอับอายเหมือนกัน ไม่กินยาวะ เลือกวิธีหมดแล้วมาเลยนี่ คิดไปคิดมา ไอ้ยะ อยากจังวิธีฆ่าตัวตาย หรือว่าอย่าตายว่าลองเล่โจ้เลยสักพักก่อนแล้วไอ้ปัญหาได้เยอะนี่ ถ้าโจ้ได้ก็โจ้ถ้าโจ้ไม่ได้ให้มันตายเองว่า <laughs> มีคนคิดแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่า หรือบางคน กำลังจะคิดสั้นแล้วแต่ว่าพอได้ยินเสียงลูกร้อง หรือได้ยินเสียง ลูกหัวเราะเด็กหัวเราะบางทีอาจจะไม่ใช่ลูกของตัวเองก็ได้ แต่นึกถึงลูกนึกถึง สิ่งดีๆที่เคยผ่านมาเปลี่ยนใจ ไม่กล้าตัวตายก็ยัง นะก่อน เพราะฉะนั้น จิตสำคัญมาก เหตุที่บอกว่าคนฆ่าตัวตายในทางพระพุทธศาสนาท่านบอกว่า ไปไม่ดีนะ เพราะจิตสำคัญ เนื่องจากคนที่มีความเครียดก่อนเสียชีวิตนี่ เรียกว่าจิตเตสังกิริเตทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตมีความเศร้าหมองไม่ผ่องใส ทุกขติเป็นที่ไป นะ นั่นเองพระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ หรือว่าความเชื่อเก่าๆที่เขาบอกว่าคนฆ่าตัวตาย ในภพชาติหน้านี่จะต้องฆ่าตัวตายซ้ำๆ อีก500 ครั้ง นะ อันนั้นก็ เป็นความเชื่อของคนแต่แรกเพราะก็อาจจะเป็นการ พูดไว้เพื่อป้องกันก็ได้ นะ ไม่ให้คนคิดสั้น นะ แต่ถ้าไปตาม พระอาจารย์ที่มีชื่อเสียง ระดับประเทศนี่ อย่างเช่นว่า หลวงพ่อปัญญา หลวงพ่อพุทธทาสพระอาจารย์พยอมนี่ท่านบอกว่า คนฆ่าตัวตายแต่แรกๆนะ คนฆ่าตัวตายทำลายตัวเองคือคนโง่ <laughs> ว่าแบบนั้นเลย อย่างเช่นหลวงพ่อปัญญาบอกว่า เห็นหมาในวัดเวลามันอกหัก หมายถึงว่าหมาตัวผู้มีหลายตัวหมาตัวเมียมีไม่กี่ตัวมันแย่งกัน ทีนี้ มันกัดกัน หลายตัวก็แพ้ไอ้ตัวที่เก่งแรงที่สุด ไอ้ตัวที่แพ้ไม่เห็นมันฆ่าตัวตาย <laughs> นั่นเปรียบเทียบไปนั้น หรือหลวงพ่อพุทธทาสท่านก็พูดชัดเจนว่า ฉันใจก็บอกไอ้ชาติโง่ <laughs> มันไม่รู้จักความถูกต้องมันก็โง่ต่อไป ไปทำลายผิดสำคัญผิด ความทุกข์มันเกิดที่จิตเพราะเห็นผิดเมื่อผัสสะ ความทุกข์จะไม่โผล่ถ้าไม่โง่เมื่อผัสสะ ความทุกข์เกิดไม่ได้ถ้าเข้าใจเรื่องผัสสะ ผัสสะก็คือสัมผัส สัมผัสเกิดสิ่งที่มากระทบนะ ทางธรรมเราเรียกว่าอายตนะ มันเป็นโกกันนั่นกวาง ตาโกกับรูป หูโกกับเสียง จมูกโกกับกลิ่น ลิ้นกูกับรส กายผิวหนังหรือว่าความรู้สึกนี่กูกับการถูกต้องสัมผัส จิตคิดหนึ่งคิดนึก เรียกว่าธรรมอารมณ์ความปรุงแต่ง ปุญญาภิสังขาร ปรุงแต่งความคิดไปในส่วนที่เป็นบุญ ปุญญาภิสังขาร ปรุงแต่งความคิดในส่วนที่ไม่เป็นบุญหรือเป็นบาป อนิจจาภิสังขาร บุญที่ปรุงแต่งไป เป็นลักษณะไม่เกี่ยวกับบุญหรือเกี่ยวกับบาป จิตมันปรุงแต่งไปเลย เพราะฉะนั้น พยายามทำจิตให้มีความผ่องใสอย่าเศร้าหมอง อาสามุโนกาลังกโรติ อาสามุโนกาลังกโรติก็คือ จิตที่ไม่เศร้าหมองถ้าเราถึงวาระสุดท้ายเราจะ ไม่หลงตาย ไม่มีความ เรียกว่า ฟันเฟื่อนไม่คุ้นมัว จิตใจเบิกบานแจ่มใส หรือคนที่เจ็บป่วยนัก ถ้าญาติพี่น้องเราเจ็บป่วยอยู่โรงพยาบาลหรือนอนป่วยอยู่ที่เตียงกำลังจะจากไป ชีวิตใน ขั้นสุดท้ายบั้นปลายชีวิตนี่ คนแต่แรกเขาบอกว่าให้ท่องคำที่เป็นมงคล คำพระ พุทโธก็ดีธัมโมก็ดีสังโฆก็ดี หรือว่าสัมมาอรหังก็ได้ ท่องไว้ในใจให้จิตหยุดเกี่ยวหยุดเหนี่ยว อยู่กับสิ่งที่เป็นบุญกุศล ให้ได้มากที่สุด เพราะอะไรที่บอกให้ท่องถึงคำพระ เพราะว่า พระนี่คือเปรียบเสมือนบุญตอนที่เรามีชีวิต วันสำคัญต่างๆหรือว่าเวลาเราทำบุญจะมีคำพระนี่เลย แล้วมันจะมีแต่บรรยากาศของความ อิ่มใจสบายใจ นะ เราบุญไปเจอกับความสุขไม่ได้เป็นเจอกับความทุกข์ เวลาทำบุญนั้นมีความสุขนะถ้าบุญที่ถูกต้อง นะเดี๋ยวพอนึกถึงความสุขจิตใจก็ผ่องใส พอผ่องใสก็เหมือนที่บอก จิตติอสังคลิเตสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง หรือว่ามีความผ่องใส สุคติเป็นอันหวังได้ใจเราก็จะสว่าง เหมือนกับการเดินทางนะทุกท่าน เดินที่ว่างกับเดินที่มืดมันต่างกัน เดินเดือนแจ้งกับเดินเดือนมืดมันต่างกัน มีไกวใช้นำทางมันเลยเห็นสิ่งต่างๆหรือว่ามีปัญญานำทางนี่ ชีวิตก็ไป ถูกต้องในทางที่ควรไป แล้วก็ เข้าใจธรรมชาติธรรมดาของชีวิต สุดท้ายทุกอย่าง เป็นเช่นนั้นเองเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราจึงควร ทำความเข้าใจในส่วนนี้มันสั่งสมบุญกุศล ให้มาก <coughs> เท่าที่จะมากได้ตอนที่เรา มีชีวิตอยู่ท่านวัง นี่วัดบ้านสวนควนขนุนนี่ ไม่ทราบพ่อของทวีพูลสมบัติได้รับ เอกสารหรือว่า ฎีกากฐินปีนี้หรือยัง มีประธานแล้วปีนี้วัดบ้านสวนนี่ ประธานองค์กฐินกับ โรงเรียนเสริมสวย อาจารย์สมพรพรหมยานนท์เป็นประธานปีนี้ และก็ ตอดตรงกับวัน ศุกร์ที่25ตุลาคม 2567ปีนี้ตรงกับวันปลาท่านก็ วันปลา25ตุลา แรม8ค่ำเดือน11 ก็ ขอให้ทำบุญมากๆท่านก็ หรือวันสะดวกวันไหนก็ไปวันนั้น แล้วก็ สัปดาห์หน้าวันพุธหน้านี่ รับตายาย ทำด้มลำๆนะด้มเดือน10ทำไมมั่งแล้วไหม <laughs> เอาเราเวลาเข้ารายการหมดแล้วก็อนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ที่สุดนี้โดยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมาก็จงรวมเป็นเดชา ปลวปัจจัยท่านคิดหวังสิ่งไหนที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ก็สิ่งนั้นๆจงประสบเร็จทุกคนทุกท่านพบกันใหม่ครั้งวันพระหน้าเจริญพร ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟัง จากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 mhz วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 10 กันยายน 2567 ขึ้น 8 ค่ำ เดือน 10 เป็นวันพระวันธรรมัสวนะ